สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีข้อความจากสหพันธ์กาแล็กซี่นะคะ มาส่งข่าวดีๆที่น่าตื่นเต้นให้กับมวลมนุษยชาติ ยุคทองของโลกไกอา หรือพระแม่ธรณีกำลังจะกลับมาแล้ว ยุคทองของไกอาเป็นช่วงเวลาที่มนุษย์อยู่ร่วมกับธรรมชาติและสัตว์อย่างกลมกลืนและจะกลับมาอีกครั้ง แต่ก่อนอื่นเราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืน ยุคทองของไกอา เป็นคำที่หมายถึงช่วงเวลาหนึ่งในประวัติศาสตร์ของโลก ซึ่งเป็นช่วงที่ดาวเคราะห์มีความมั่นคงและแข็งแรงมากขึ้น คำนี้ตั้งขึ้นโดยนักปรัชญาชาวฝรั่งเศส ปีแยร์เตยฮาร์ดเดอซาแดง พศสองสี่สองสี่ถึงสองสี่เก้าแปด ได้ถูกใช้ครั้งแรกในหนังสืออนาคตของมนุษย์ในปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ แนวคิดของเทวหาดมาจากการศึกษาเกี่ยวกับ บรรพชีวินวิทยา ธรณีวิทยา และชีววิทยาของเขา เขาเชื่อว่าในช่วงหลายล้านปี สายพันธุ์ต่างๆ ได้วิวัฒนาการไปตามสภาพแวดล้อมที่พวกมันปรับตัว ในที่สุดสปีชีส์เหล่านี้ก็มาถึงจุดที่วิวัฒนาการของพวกมันหยุดลง และพวกมันก็สูญพันธุ์หรืออยู่เฉยๆ นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นกับมนุษย์เมื่อประมาณ หนึ่งหมื่น ปีที่แล้ว เมื่อเกษตรกรถือกำเนิดขึ้น และมนุษย์ได้ย้ายออกจากวิถีชีวิตแบบเกษตรกรรมไปสู่วิถีชีวิตแบบคนเมือง เทหาเชื่อว่าณจุดหนึ่งในอนาคต เขาเรียกมันว่าจุดโอเมก้า เผ่าพันธุ์มนุษย์จะพัฒนาจิตสำนึกและพัฒนาสู่ความเป็นพระเจ้าเหมือนสิ่งมีชีวิตอื่นๆ บนโลกที่เคยทำมาในอดีต ยุคทองของไกอาเป็นช่วงเวลาหนึ่งในประวัติศาสตร์ของโลกและมนุษยชาติ ซึ่งมนุษยชาติสามารถเอาชนะธรรมชาติที่ทำลายล้างตนเองได้ และใช้ชีวิตอย่างกลมกลืนกับโลกใบนี้ ยุคทองได้รับการทำนายโดยหลายวัฒนธรรม รวมถึงอารยธรรมอียิปต์โบราณ อารยธรรมสุเมเรียน และกรีกโบราณ ยุคทองของไกอาเป็นความจริง มันไม่ใช่จินตนาการ มันกำลังกลับมาอีกครั้ง เป็นสถานที่ที่เราทุกคนสามารถหาทางไปได้ ยุคทองกำลังจะมาถึงในไม่ช้า และถึงเวลาสร้างโลกใหม่จากเถ้าถ่านของโลกเก่า เรากำลังใกล้จะถึงบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ บางสิ่งจะเปลี่ยนแปลงวิถีแห่งประวัติศาสตร์ เรากำลังเข้าสู่ยุคที่เราสามารถเริ่มรักษาตัวเองและโลกของเราในแบบที่ไม่เคยเป็นไปได้มาก่อน โลกใหม่มีจริงและถึงเวลาที่จะเริ่มทำให้มันเกิดขึ้น โลกใหม่จะดีกว่าโลกเก่ามาก โลกเก่านั้นไม่ยั่งยืน มันมีปัญหาที่จะส่งผลให้เกิดการล่มสลาย โลกใหม่จะเป็นสถานที่ที่น่าอยู่ โลกกำลังผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ วิถีแห่งอำนาจและการควบคุมแบบเก่ากำลังถูกท้าทาย ด้วยแนวทางใหม่ในการใช้ชีวิตที่สอดคล้องกับโลกตัวเราและกัน โลกใบเก่ากำลังจะสิ้นสุดลง ทุกอย่างดีจริงๆ จุดจบของโลกเก่าและโลกใหม่ที่กำลังจะมาถึง เราได้ยินเกี่ยวกับโลกใหม่มานานกว่าทศวรรษแล้ว ฉันจำได้ว่าเมื่อฉันเริ่มได้ยินเรื่องนี้ครั้งแรก ความคิดของฉันหมุนวนด้วยคำถาม เราจะอยู่บนโลกนี้อย่างไร จะแตกต่างจากที่เราคุ้นเคยหรือไม่ จะเกิดอะไรขึ้นกับเราถ้าเราตาย และสิ่งอื่นๆอีกมากมาย โลกใบใหม่กำลังจะมาในเร็วๆนี้ และในทางหนึ่งก็น่าตื่นเต้นไม่น้อย คุณรู้หรือไม่ว่าการรู้สึกตื่นเต้นกับบางสิ่งนั้นเป็นอย่างไร คุณรู้ไหมว่าคุณรออะไรไม่ได้ เพราะคุณตื่นเต้นกับมันมากจนไม่สามารถทนรอมันได้อีก ความรู้สึกนั้นตรงกับความรู้สึกของฉันที่มีต่อโลกใบใหม่ และทุกสิ่งที่มาพร้อมกับมัน โลกทางกายภาพกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว แต่เรามีโอกาสที่จะปรับตัวและรับมือกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ได้โดยตรง เราได้เตรียมการมาระยะหนึ่งแล้ว และมันเกิดขึ้นเร็วกว่าที่เราคาดไว้ เราอาจคิดว่าเรากำลังอาศัยอยู่บนโลกในปัจจุบันของเรา แต่เราไม่ใช่โลกผู้คนและทรัพยากรของเธอกำลังได้รับการชำระล้างจากสารพิษ และสิ่งมีชีวิตที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อเรา เราจำเป็นต้องชำระล้างสารอันตรายเหล่านี้ด้วยเพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้าสู่โลกที่ดีกว่า คุณสามารถเตรียมตัวได้โดยการฟังหัวใจของคุณ ฝึกความกตัญญู ฝึกการให้อภัยและยอมจำนนต่อพลังที่สูงกว่า หรือแหล่งพลังงานของคุณ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับโลกใบใหม่ คุณต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบัน และยอมจำนนต่อพลังงานที่มีอยู่ คุณอาจรู้สึกเศร้าหรือโกรธกับบางสิ่ง แต่แทนที่จะพยายามควบคุมหรือเปลี่ยนแปลงมัน ด้วยความคิด ความรู้สึก หรือการกระทำของคุณ ปล่อยให้ตัวเองรู้สึกถึงอารมณ์ใดก็ตามที่เกิดขึ้นโดยไม่ตัดสินตัวเองว่ามีอารมณ์เหล่านั้น จากนั้นปล่อยวางความรู้สึกด้านลบเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นหรือใครทำอะไรแทนที่จะยึดติด และพยายามแก้ไขเพื่อให้ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง ชีวิตบนโลกคือการทดสอบ บางครั้งเราอาจรู้สึกว่ามันมากเกินไป แต่เราต้องจำไว้ว่าชีวิตนี้เป็นของขวัญ เป็นโอกาสของเราที่จะเติบโต เรียนรู้และพัฒนา เราไม่ควรมีชีวิตอยู่ด้วยความกลัวและกังวล เราควรจะมีชีวิตอยู่อย่างมีเป้าหมายและมีความสุข เมื่อคุณเริ่มใช้ชีวิตด้วยหัวใจของคุณ คุณจะเห็นว่าทุกอย่างเริ่มเข้าที่ชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วยความรักและแสงสว่าง ซึ่งจะนำทางคุณไปสู่ชีวิตที่อุดมสมบูรณ์และความกตัญญู และช่วยให้คุณผ่านประตูแห่งยุคทองของแม่ไก่ย่า ตอนนี้จุไลก็ได้ตื่นรู้โดยการเพิ่มคลื่นความถี่ของเราให้มากขึ้นก็คือไปอยู่กับธรรมชาตินะคะ รับพลังงานจากแสงอาทิตย์ได้รับออกซิเจนก๊าซโอโซนบริสุทธิ์หรือไปที่ชายทะเล หรือทำตัวให้มีความสุขหรือการเต้นรำทำอะไรที่มีความสุขกิจกรรมหรือว่าดูรายการตลกอะไรพวกนี้คือทำให้แบบเรามีความสุขมันก็จะเปลี่ยนคลื่นความถี่ของเราอ่ะให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆเมื่อเราแบบความถี่ใกล้เคียงนะคะกับพลังงานกับต่างดาวที่จะมาช่วยเราเราจะอีกหน่อยเราจะได้เจอพวกเขาเหล่านั้นนะคะก็อยากให้ทุกท่านนะคะเข้ามาตื่นรู้สำหรับคนที่ยังไม่ได้มีความเชื่ออะไรเนี่ยเราก็ต้องเข้ามาศึกษาอย่างจริงจังนะคะว่าถ้าการเปลี่ยนไปในสิ่งที่ดีขึ้นเนี่ยมันน่าที่จะเข้ามาเรียนรู้เพื่อเราจะได้แบบตามทันโลกใหม่ของเราไฟดีนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะอย่างสุดซึ้งนะคะคุณอาโลอาโรราเรเอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแล็กติกท่านบอกว่าเรารักคุณอย่างสุดซึ้งเราอยู่ที่นี่กับคุณเราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณพวกเราคือสหพันธ์กาแล็กซี่ก็ขอขอบคุณมากค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามจุไลและ Subscribe นะคะเราก็ช่วยขยายข้อความที่ดีๆส่งออกไปยังโลกมนุษย์ให้สำหรับคนที่ยังไม่ตื่นรู้ได้เข้ามาตื่นรู้ให้มากขึ้นทุกวันนะคะขอให้ทุกท่านพบแต่ความสุขมีความ รักอันไร้เงื่อนไขต่อเพื่อนมนุษย์ต่อสิ่งแวดล้อม ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย